สวัสดีค่ะพี่น้องมาค่ะ มื้อนี้ ขอคอมเมนต์ขอเว้าในอยเด้อจ้ะพี่น้อง ค่อยเบิ่งคลิปไอ้ที่ว่าไอ้เมื่อวันที่ 13น้องไอ้ อุ๋งอิ๋งอ่ะเราไปจับลูกบอลเนาะแล้วเป็นแล้วล้วงนะแปลกงวดนี้เนาะแปลกคือหยังจ้ะ เป็นอย่างอัน หลวงปู่กับ บอสโจ คือมาจับนำ เป็นอย่างคือบอกให้น้องอุ๋งอิ๋งจับคนเดียวนะลูกบอลนะเนาะจ้ะพี่น้องมันแปลกเด้ มันแปลกคือหยัง มันแปลกแบบว่า มันเป็น50-50ได้แบบนี้เนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ความคิดเห็นของเฮาเด้ออย่าด่ามาคอยเด้ออย่าด่าคอยเด้อพี่น้อง อันนี้คอยอยากเว้านะค่อยก็เยอะอันเอากระแสน้ำเพิ่นนั่นแหละจ้ะพี่น้องเฮาก็เลยมาทบทวนเบิ่งนะเพราะว่าสองงวดแล้วน้องเราจกของเราเองเนาะแต่ว่างวดนี้นะ เป็นอย่างหลวงปู่กับหนุ่มโจ ทำไมต้องหยิบลูกบอลกับน้อง ก็เลยมาคิดว่ามันเป็น50-50สมมติมันถือกะสาธุไปเนาะพี่น้องถ้าออกไปสามตัวนั้นกะสาธุสการขอบคุณ นำจ้ะแต่ถ้าสมมุติไม่ออกมันก็สิ มีข้อเว้าพูดถึงนะว่า ไม่น่าล่ะสมพ่ออัน มันบ่อ้อแล้วคำอัน หลวงปู่กับอันบอสโจมาจับนำเนาะ รอบสองรอบแรกนะบ่มีไผมาจับนำน้องก็สิมีอันเว้าน่ะนะเนาะจ้ะพี่น้องเฮามาคิดของเฮาเด้อ อย่าดราม่าลงคอยเด้อพี่น้องอย่าป้ออย่าให้คอยเป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้ ค่อยน่ะเป็น FC เด้แต่ค่อยบ่ YouTube น่ะนะจ้ะพี่น้องแต่ว่าค่อยเป็น FC ค่อยบ่ได้แซ่หยังลาวแต่เพลงหรือการบริหารหรือหยังค่อย สุดใจค่อยมักหมดทุกอย่างจ้ะ คือหนุ่มโจแล้วบริหารลูกน้องดี บริหารทีมงานดีเนาะจ้ะอันนี้เฮาสอบจ้ะเฮาสอบตั้งแต่มือเลออยู่แล้ว ตั้งแต่สมัยเล่าอันผ้าอันพ่อแรมไปเมืองนอกพาติ๊บเข้าไปกินไอชาบูเพิ่นนะ บัดนี้ พอปั้นนักร้องดัง ๆ มาคือน้องอุ๋งอิ๋งเฮาก็เห็นนำเฮาก็ดีเจอนำเฮา ได้ยินเพลงอีนางเฮาก็ให้นำแต่ว่าแค่ข้อกังขาของเฮาว่า เป็นหยังหลวงปู่กับบอสโจกับหนุ่มโจต้องไปหยิบลูกบอลกับน้องเขาน่ะนะ กับบ่มีอย่างหลายดอกพี่น้องแค่เยอะเว้า บ่ได้ไปคอมเมนต์อันนั้นอันนี้ดอกแค่เยอะเว้าอัดคลิปเว้าว่า ถ้าแม่นกะสาธุนำดีเจอน้ำน้องเนาะจ้ะ แต่ถ้ามันบ่แม่นกะ มันก็สิมีมองเว้าอยู่ว่า คือไปหยิบนำน้องน่ะนะ อันนี้ประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง กะอย่าดราม่าข้อยเด้อพี่น้อง ข้อยก็เป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือกัน แต่อย่าดราม่าข้อย อย่าหายอย่าปล่อยข้อยได้พี่น้อง อันนี้แค่มันแปลกน่ะนะ แค่เฮาเบิ่งคลิปแล้วเฮามันแปลก มันไม่เหมือนเดิมน่ะนะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะ กะอัน เฮาก็ยังศรัทธา เฮายังชอบคือเก่าจ้ะ แต่แค่อย่างมื้อ แค่อันที่ว่าไปหยิบลูกบอลซื่อๆ เด้อจ้ะพี่น้อง อย่าทัวร์ลงข้อย ไผเห็นข้อยลงในหั้นแล้วเบิ่งให้จบก่อนนะ อย่าฟ้าวปล่อยข้อยเด้ อย่าฟ้าวดราม่าข้อย เนาะจ้ะพี่น้อง แค่แปลกแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนั่นแหละจ้ะ เฮาก็เลยเยอะเว้าน่ะนะเนาะ เฮาก็เยอะอันเกาะกระแสเพิ่นนำเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เว้าตามตรงนี่ล่ะเนาะจ้ะ ก็ยังฮักยังแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ วงเล็บอย่าดราม่าข้อยเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สาวสกลคนใจดีแพงพี่น้องเด้อค่ะ บ๊ายบาย